Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังชาว EFM นะคะ สวัสดีวันที่วันทำงานเกือบวันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะวันนี้มันคือวันพฤหัส เวลาก็ล่วงเข้ามาตอนบ่าย3 โมงกับอีก31 นาที หายใจอีกไม่กี่ที เลิกงานแล้วนะคะ ใช่ไหมกวง
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราควรจะรู้สึกดีถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อีกแป๊บเดียวก็จะเข้าสู่วันซ้อมวันหยุด pre วันหยุดจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ฮะ
ดูซิแค่คิดก็รู้สึก happy แล้วเห็นไหม ผู้ฟังบอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมก็จะเป็นไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
เพราะมันรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่เรากระปรี้กระเปร่าถูกไหม
ถูกครับ
อ้าวมันช่วยนะ พี่กวงพูดไปบ่อยๆมันช่วยไหมถามจริงพอเรารู้สึกว่าวันศุกร์มันเริ่มเป็น pre วันหยุดเราจะทำงานแบบทำเหมือนเดิมนะคุณภาพเท่าเดิมแต่ใจมันผ่อน
อือฮึ
มันไม่ได้แบบเมื่อไหร่จะ5 โมงเย็นนะเปล่าเพราะมันแบบมันหยุดเบาๆ
ครับ ฮะ
มันหยุดไปแล้วเบาๆอะไรเงี้ยเราก็สนุกกับมันไปค่ะคุณผู้ฟังไม่ต้องไปกังวลนะคะเพราะว่ายังไงเรารักหรือไม่รักงานเราก็ต้องทำค่ะไม่ทำไม่มีกิน
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องเริ่มจัดตารางการกินด้วยเงินเดือนของเราให้ดีค่ะเพราะวันนี้เพิ่งวันที่2และเดือนนี้ยาวเลยจ้า
พูดเนี่ยผมใจหายเลยนะเนี่ย
<laughs> ยาวไปเลยจ้า มันไม่สามารถใช้คำว่าอีกแป๊บก็สิ้นเดือนได้อะเพราะมันเพิ่งผ่านสิ้นเดือนเดือนตุลามาอันนี้ก็หลอกตัวเองมุมไหนไม่ได้สักมุมนึกออกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ค่ะบริหารจัดการดูซิว่าเราจะจัดการกับตู้เย็นของเรายังไงซื้ออะไรไปไว้ตรงไหนอะไรที่มันแบบว่ากินแล้วมันซื้อแล้วมันไม่ได้เสียง่าย ตุนไว้หน่อยถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ให้มันพอดีทำความสะอาดตู้เย็นนิดนึง
อืม
ถ้ามันแบบเก่าแล้วนะแต่ถ้ามันไม่เก่ามันไม่ใช่ไม่ต้องทำความสะอาดแต่ความเย็นมันก็จะโอเคมันก็เก็บอุณหภูมิได้เพราะฉะนั้นของที่แช่มันก็ยังพอไหวถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
และอันนี้ก็สารภาพตรงๆเวลาที่เขาบอกว่าหมดอายุต้องกินภายในวันนี้เนี่ยไม่เคยหมดตรงเขาเลยนี่ยืดออก
อืม อืม
กวงกินหมดตรงไหม บางอย่าง
มันจะผมจะรู้สึกว่าถ้าเราเอาใส่ตู้เย็นแล้วอะแปลว่าขยายออกไปได้อีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึง
อืม
ถูกไหม
ถูกครับ
คืออย่างนมสดเงี้ย ถ้าเขาบอกว่าเสียวันที่แต่ถ้านมสดอ้อมก็ไม่ค่อยกล้า
อืม
นมสดไม่ค่อยกล้าแต่ถ้านมเปรี้ยวไม่แน่ <laughs> แต่มันจะเปรี้ยวคนละแบบนะ
เขาจะมีหมดอายุกับ best before ใช่ไหม expire กับ
ใช่
best before อืม
คือแต่เดี๋ยวนี้ก็เอะอะก็ใส่ expire อ่ะ
อืม
แล้วถามจริงเวลาคุณผู้ฟังเคยเป็นไหมซื้อส้มโอ
อืม
สมมติเราไปซื้อส้มโอที่ห้างวันนี้นะ
อืม
เขาบอกว่าควรบริโภค
ก่อนอืม
พอเอะถึงพรุ่งนี้
อืม
ส้มโอที่บ้านเหรอ มันจะอยู่อะไรแค่คืนเดียว มันต้องอยู่ได้อีก ถูกป่ะ
ก็ใช่แต่เราก็ชิมก่อนก่อนจะนะ
ก็ใช่ใช่เพราะว่าวิธีเก็บบางทีการเก็บถ้ามันมีน้ำมีอะไรมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมแต่มันยากที่จะแบบพอแกะแล้ว24 ชั่วโมงต้องกินให้หมดเพราะเมื่อก่อนน่ะคนสมัยก่อนเขายังอยู่ได้ตั้งใช่ป่ะ
อือฮึ
ก่อนที่จะมีนวัตกรรมการแปะวันหมดอายุอ่ะ
ครับ
เขาก็ขายของ
อ่า
แล้วบ้านเราก็ซื้อมาแกะ
ใช่
แล้วทำไมเราแช่ตู้เย็นได้หลายวันแล้วมันไม่เสีย
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นบางทีมันก็กินได้บ้างนะคะ ถูกปะล่ะมันก็มีแต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นก็ต้องเฝ้าสังเกตถ้ามันมีเชื้อแบบว่ามีดอกอะไรขึ้นมานิดนึงแม้แต่กระจิ๊บเดียวเขาบอกว่าอย่าแบ่งให้ทิ้งเลย
ถูกต้องถูกต้อง
อย่าแบ่งอย่าเสียดายอย่าคว้านอะไรมัน
ไม่ใช่ตรงไหนมีเป็นดอกๆเอาเขี่ยตรงนั้นทิ้ง
ไม่ใช่ดอกไม้นะคะที่เราพูดอันนี้ดอกที่เป็นเชื้อราหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เขี่ยทิ้งแต่ให้ตัดแบบทิ้งมันไปเลยอ่ะ
ครับ นะฮะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาล้างมันก็มีวิธีของมันเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะพวกแม่บ้านทั้งหลายก็เรียกได้ว่าก็ต้องบริหารจัดการบางคนใช้วิธีแบ่งเป็นแพ็ค
อืม
ว่าซื้อหมูซื้อไก่มาแล้วก็แบ่งเป็นเล็กๆๆๆเลยบางคนซื้อผักมาแบ่งเคยดูนะที่เขาบอกว่าบางคนใช้วิธี ทำเป็นแบบเหมือนแบบแพ็คเป็นซองซองหรือว่าประมาณว่าจะทำอะไรอย่างไรอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันช่วยให้การจัดการกับ อาหารมันง่าย แล้วก็มันสดกว่าแล้วเวลาหยิบจับมันดีแล้วมันบริหารการเงินได้ดีด้วยซึ่งอันนี้มันก็เป็นความถนัดของแต่ละคนนะคะสูตรสำเร็จของหนึ่งคนไม่สามารถใช้กับอีกคนหนึ่งได้เสมอไปแต่มันอาจจะใช้ได้กับคนอื่นๆก็ได้มาในทุกเรื่องของชีวิตแหละค่ะคุณผู้ฟังเวลามีใครมาถามเราว่าเรื่องนี้ทำยังไง เราบอกไม่ได้หรอกว่ามันตายตัวอยู่แค่ตรงนี้ถูกไหม
ถูกครับ
ประสบการณ์เราอาจจะทำอย่างนี้แล้วสำเร็จเพราะว่ามันอาจจะแตกต่างกันที่มีบริบทบางอย่างที่ต่างกันหรือต่อให้เหมือนเดะเลยก็ได้
อืม
แต่เราควบคุมบางอย่างไม่ได้บางครั้งมันก็อาจจะได้ผลที่ต่างกันและหรือถ้าเขาไม่กล้าที่จะทำแบบเราไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะคะ
ครับ
เหมือนกันวันนี้นะคะมันก็เมื่อวานมันมีข่าวออกมาแล้วว่าเนี่ยเตรียมตัวนะคะสำหรับเงินเดือนข้าราชการ ปีหน้าจะมีเวอร์ชั่นแบบ2เดือนไอ้2เดือนละ2หนกับเดือนละหนแล้วที่เราพูดกันมาและเขาให้เลือกได้
อ๋อ
ตกลงเขาให้เลือกได้นะคะว่า
จะรับเดือน
คุณจะรับแบบไหนซึ่งใน1ปีสมมติว่าปีนี้อยากลองดูว่าเอาว่าปีหน้าเนี่ยลองดูก็ไประบุลงไป ก็ใช้อย่างนั้นทั้งปีนะคะแล้วถ้าลองทั้งปีแล้วรู้สึกมันไม่ work ของปีถัดไปก็กรอกแบบฟอร์มใหม่เท่านั้นเอง คือเขาก็มีโอกาสให้เปลี่ยนแต่เปลี่ยนได้แค่ปีละ1หน เพราะว่าไม่งั้นมันก็ทำงานยากอะทำสั่งทำจ่ายยากเพราะมันต้องไปลิงก์กับนู่นนี่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็ทดลองดูใครจะรู้มันอาจจะช่วยก็ได้หรือมันอาจจะไม่ช่วยก็ได้ลองดูค่ะคุณผู้ฟังทุกอย่างถ้าไม่ได้มีอะไรเสียหายลองได้เพราะบางทีการออกนอกความคุ้นชิน
ใช่ใช่
บางทีแค่แบบนิดเดียวเองแล้วก็แบบอ้าวเหรอรู้อย่างนี้ใช่ไหมพี่กวง ไม่แน่นะมันอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นตัวคุณเท่านั้นที่จะเป็นคนที่รู้นะ
EFM Shock News.
โดนเข้าแล้ว หนุ่มขึ้นโรงพักแจ้งความ เจอร้อยเวรพูดประโยคเดียว ถึงกับยืนไม่ได้ เชิญนั่งก่อนครับ
EFM Shock News.